คนละครึ่งพลัสแอปเป๋าตังล่าสุดได้สถานะได้รับสิทธิ์แล้วทำอะไรต่อถึงได้เงิน สองพัน บาท สองพันสี่ร้อย บาท ดูเลยได้ไม่พลาดสิทธิ์ คลิปนี้สำคัญมากๆครับ เพราะคือ การที่คุณเนี่ยจะได้ใช้เงินจริงๆนะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะลงทะเบียนไปแล้วเนี่ย คุณยังไม่ได้ได้สิทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันยังไม่จบนะครับ จะต้องมีสิ่งที่คุณต้องทำตามคลิปนี้ต่อนะทำอะไรต่อล่ะ เดี๋ยวมาดูกัน คุณถึงจะได้เงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำยังไงครับว่าให้คุณได้เงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันดับแรก คุณต้องรู้ก่อนว่าสถานะที่ได้เงินเนี่ยคืออะไรนะครับ สถานะที่ได้เงินเนี่ยผมพูดไวๆนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแบบไวๆว่ากดยังไงนะ อันดับแรกครับ หากคุณได้สถานะแบบนี้ คุณได้รับสิทธิ์คนละครึ่งพลัสแล้วจำนวนเงิน สองพัน บาท เริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม หกแปด นะครับ สถานะนี้นะครับ หรือว่าคุณจะได้สถานะนี้ คุณได้รับสิทธิ์คนละครึ่งพลัสสำหรับผู้ที่อยู่ในระบบภาษีจำนวนเงิน สองพันสี่ร้อย บาท เริ่มใช้สิทธิ์ได้ที่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม หกแปด จะสังเกตได้ว่า สองสถานะนี้ต่างกันที่อยู่ในระบบภาษีได้ สองพันสี่ร้อย ไม่อยู่ในระบบภาษีได้ สองพัน บาทนะพอคุณเข้าใจในภาพของสถานะตรงนี้แล้วเนี่ยที่คุณได้มันจะต่างกันที่เงินที่คุณได้รับครับนะ ดังนั้นเนี่ยทำไมคุณอาจจะสงสัยทำไมฉันได้ สองพัน ทำไมเพื่อนฉันได้ สองพันสี่ร้อย ทำไมเพื่อนฉันได้ทำไมฉันได้ สองพันสี่ร้อย เพื่อนฉันได้ สองพัน สงสัยกันก็คือเหตุผลเพราะสาเหตุตรงนี้นะครับเมื่อเข้าใจตรงนี้เสร็จแล้ว ดังนั้น สถานะนี้เนี่ยจะมาได้อย่างไร สถานะนี้จะมาก็ต่อเมื่อสองอันสถานะสองอันนี้เนี่ยจะมาก็ต่อเมื่อคุณได้ทำการลงทะเบียน นะครับใน วันเวลาที่ผมได้ทำคลิปอธิบายไว้ตั้งแต่ ยี่สิบ ยี่สิบหก นะตุลาแล้วคุณลงทะเบียนอะไรกดลงทะเบียนแล้วผ่าน นะคุณสมบัติมีอยู่สองกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนเดิมที่เคยใช้คนละครึ่งเฟสห้าแล้วก็มาต่อคนละครึ่งพลัสอันนี้ หรือว่าจะเป็นกลุ่มคนใหม่ครับที่ไม่เคยใช้คนละครึ่งมาก่อนเลยคุณก็ลงทะเบียนแต่กลุ่มนั้นเนี่ยจะมีแจ้งผลภายในสามวันซึ่ง เมื่อผลผ่านเนี่ยคุณกดตามตรงนี้ก็จะผ่านนะครับมันก็จะได้สถานะอันนี้มานะอ่ะทีนี้เนี่ยจะทำไงให้ได้เห็นสถานะอันนี้เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำอะไรต่อนะ ก็เอาแบบไปไวๆนะอันดับแรกคุณต้องมีแอปเป๋าตังอัปเดตแอปเป๋าตังคุณให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด นั่นคือสิ่งที่คุณต้องทำนะครับก็อัปเดตแอปเป๋าตังให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด เมื่ออัปเดตแอปเป๋าตังเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับแอปเป๋าตังจะขึ้นมาแบบนี้นะครับแอปเป๋าตังขึ้นมาแบบนี้ คุณก็ให้มันโหลดไปนะครับจากนั้นเนี่ยเมื่อคุณเห็น เมื่อกี้จะเป็นบอกเวอร์ชันด้วยนะแล้วตรงนี้เนี่ยให้คุณใส่ PIN รหัส PIN คือรหัสที่คุณใช้ ใช้เป็นรหัสที่เข้าแอปเป๋าตังนะครับที่คุณตั้งไว้ตอนที่ คุณได้ทำการสมัครแอปเป๋าตังนั่นแหละ นะคุณได้ทำการสมัครแอปเป๋าตัง เอาไว้นะครับ ก็ใส่รหัสตรงนี้เข้าไปให้ถูกต้องนะรหัส PIN หกหลักนะครับ ใส่ให้ถูกต้อง เมื่อคุณใส่รหัส PIN หกหลักถูกต้องเสร็จปุ๊บระบบก็จะพาคุณมาสู่หน้าเป๋าตังตรงนี้ครับ ในหน้าเป๋าตังตรงนี้เนี่ย สิ่งสำคัญนะครับ ให้คุณเจอหน้านี้เสร็จปุ๊บ ก็ให้คุณเนี่ยเข้าไปใน G Wallet นะครับปุ๊บกดหน้าหลัก หรือจริงๆเข้า G Wallet แล้วกันกดหน้าหลัก จริงๆมันก็กดคนละครึ่งพลัสตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นสิทธิ์ว่าคุณได้รับหรือเปล่า แต่ถ้ามันไม่ขึ้นมาให้คุณกด G Wallet แล้วก็เข้าไปที่หน้าหลัก จากนั้นเนี่ยก็จะมาที่หน้า G Wallet ให้คุณกดที่คนละครึ่งพลัสนะครับ พอกดปุ๊บตรงนี้เนี่ย กดไปเสร็จปั๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาจะขึ้นสถานะมาแบบนี้เลย ถ้าคุณได้สถานะนี้ครับได้เงิน สองพัน บาทก็ได้ สองพัน บาท ถ้าคุณได้สถานะนี้ได้เงิน สองพันสี่ร้อย บาท ก็ได้เงิน สองพันสี่ร้อย บาท อันนี้คือวิธีที่คุณจะกดเข้ามา ให้ได้สถานะได้รับเงิน เมื่อคุณได้สถานะ สองพัน สองพันสี่ร้อย บาทเรียบร้อยแล้ว แสดงว่าคุณได้รับสถานะได้รับสิทธิ์เงิน สองพัน หรือ สองพันสี่ร้อย บาทเรียบร้อย ต่อไปมาดูว่าต้องทำอะไรต่อนะครับ มันไม่จบ สิ่งที่คุณต้องทำครับคือ ทำการ เติมเงินเข้าไปในแอปพลิเคชัน เป๋าตัง G Wallet นะครับ ก็คือเติมเงินใน G Wallet นั่นแหละ แต่ใน G Wallet เนี่ยอยู่ในแอปเป๋าตัง ก็เติมตามจำนวนเลยครับอ่าอย่างถ้าคุณได้ สองพัน ก็ต้องเติมกัน สองพัน บาท เพราะว่า ต้องมีเงินคุณครึ่งหนึ่งเวลาใช้จ่าย ดังนั้นคุณจะใช้เงินของรัฐ สองพัน คุณก็ต้องมีเงินคุณ สองพัน นั้นคุณต้องเติมไป สองพัน อ่าตรงนี้นะ เติม สองพัน ตรงนี้ทยอยเติมได้นะ ไม่ต้องเติมทีเดียว นะส่วนคนได้ สองพันสี่ร้อย เนี่ย ก็เติม สองพันสี่ร้อย เติมเท่าจำนวนเงินที่คุณได้นะครับ จะเติมทยอยเติมก็ได้นะครับ วิธีการเติมเงินเนี่ยผมได้ทำคลิปอธิบายไปแล้วล่าสุดนะ สามารถดูได้มีหลายช่องทางเลยนะครับ ก็เดี๋ยวดูคลิปนี้ให้จบดูหลังวิดีโอนี้ก็ได้ ผมจะใส่ไว้ให้ท้ายวิดีโอแล้วกัน หรือถ้าคุณอยากจะหาไม่เจอเนี่ยพิมพ์บอกมาก็ได้ว่าต้องการวิธีเติมเงินคนละครึ่งพลัสนะครับ พิมพ์บอกว่าต้องการวิธีเติมเงินคนละครึ่งพลัสจะส่งวิธีการเติมเงินไปให้ นะครับ โอเค ตรงนี้พอคุณได้เติม เงินเข้าไปนะครับ สิ่งที่สำคัญคือในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาหกแปด ตามที่เขาเขียนเลย ยี่สิบเก้า ตุลาหกแปด เมื่อคุณได้กดเหมือนกับที่ตรงนี้กด หมายความว่าไงคุณกด อ่าไวๆนะ เอาเป๋าตังปุ๊บ โหลดเป๋าตังใส่พินหกหลักปุ๊บ เข้าหน้าหลักนะครับ ตรงนี้เข้า G Wallet แล้วก็เข้าคนละครึ่ง เมื่อคุณเข้าคนละครึ่งในวันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ย หน้าตาตรงนี้เขาจะเปลี่ยนไป จะเป็นหน้าของการใช้สิทธิ์โครงการแล้ว จะเป็นหน้าโครงการนะครับ ก็ สิ่งที่คุณต้องทำต่อคือตอนนี้ก็คือเติมเงินเข้าไปก่อนนะ เติมเงินเข้าไปก่อน พอเติมเงินเข้าไปปุ๊บ ก็ไปทำการใช้สิทธิ์ วิธีการใช้สิทธิ์ก็มีสอนเอาไว้แล้วนะครับ ถ้าคุณอยากจะรู้วิธีการใช้สิทธิ์ทำอย่างไร ก็พิมพ์บอกมาได้วิธีการใช้สิทธิ์ ต้องการรู้วิธีการใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสนะครับ ผมจะส่งวิธีการใช้สิทธิ์ไปให้นะสำหรับวิธีการที่คุณจะได้เงินเนี่ยในคนละครึ่งพลัสนะครับ สองพัน กับ สองพันสี่ร้อย บาทแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือสิ่งสำคัญมากคือ กฎที่รัฐมีการออกแบบมานะเมื่อคุณลงทะเบียนแล้วคุณจะต้องทำการเพื่อไม่ให้ถูกตัดสิทธิ์ นะตามเงื่อนไขของโครงการเนี่ยกรุณาใช้สิทธิ์ครั้งแรกครับภายในวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกแปดหมายความว่าก่อนที่จะถึงวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกแปดเนี่ยคุณจะต้องไปทำการสแกนซื้อสินค้านะครับ ครั้งแรก เพราะว่าตอนนี้คุณผ่านแล้วแต่ยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเมื่อคุณไปใช้ครั้งแรก คือคุณกำลังบอกกับทางภาครัฐว่า คุณโอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละว่าคุณต้องการจะใช้เงินคุณต้องการที่จะเติมเงินเข้าไป แล้วก็คุณมีเงินที่จะเติมเข้าไปแล้วก็ใช้นะครับแล้วเมื่อคุณได้ใช้สิทธิ์ครั้งแรก นะจริงๆแล้วก็คือใช้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า จริงๆระยะเวลาเนี่ยที่จะใช้ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆคือ ยี่สิบเก้า ตุลา ถึง สิบเอ็ดพฤศจิกา นะครับสิบเอ็ดนะนี่ เลขสิบเอ็ด สิบเอ็ดพฤศจิกาเนี่ยผมเขียนให้ดีหน่อย สิบ พย โอเคหกแปด นี่คือภายในระยะเวลาเนี่ยยี่สิบเก้าตุลาถึงสิบเอ็ดพฤศจิกายนหกแปดคุณต้องไปสแกนจ่ายซื้อสินค้าครั้งแรกเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือ ต้องเติมเงินเป็นนะครับต้องเติมเงินเป็นว่าต้องเติมยังไงแล้วต้องใช้สิทธิ์เป็นวิธีการใช้สิทธิ์ต้องศึกษาแล้วต้องทำแนะนำว่าทำวันแรกเลยก็ได้นะครับยี่สิบเก้าตุลาไม่ต้องซื้อเยอะนะซื้อกี่บาทก็ได้นะครับซื้อของสิบบาทยี่สิบบาทก็ได้ถ้าคุณไม่รู้จะไม่รู้บางท่านเนี่ยอาจจะมีกังวลว่าโอ้ฉันจะเติมเงินเนี่ยฉันไม่อยากจะเติมเงินเข้าไปทีเดียวค่อยๆทยอยเติมอ่ะคุณก็ เติมเข้าไปร้อยนึงก่อนก็ได้สิบบาทก็ได้ยี่สิบก็ได้แล้วเข้าไปทำการซื้อสินค้าก่อนครั้งแรกครับเพียงเนี่ยคือสิ่งที่คุณต้องทำ ทำต่อนะที่ผมบอกว่าทำอะไรต่อนั่นก็คือทำอันเนี้ย คือคุณใช้สิทธิ์ครั้งแรกให้เรียบร้อยเมื่อคุณใช้สิทธิ์ครั้งแรกแล้ว เท่ากับคุณเนี่ยจะได้ เป็นคนที่ได้คนละครึ่งใน ในรอบนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเท่านั้นเอง นะครับทีนี้เมื่อคุณใช้ครั้งแรกเสร็จแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สิทธิ์คนละครึ่งของคุณครับไม่ว่าคุณจะเหลือเท่าไหร่ได้ สองพัน สองพันสี่ร้อย เนี่ย สิทธิ์ของคุณครับก็จะสามารถจากที่ตอนแรกเนี่ยระยะรอบแรกคือใช้ได้ยี่สิบเก้าถึงสิบเอ็ดพฤศจิกาถ้าใช้ครั้งแรกก็จะได้ใช้ต่อไปจนถึงจบโครงการแต่ถ้าเกิดไม่ใช้ครั้งแรก วันที่สิบสองพฤศจิกาเขาจะตัดสิทธิ์ของคุณทันทีครับดังนั้นเนี่ยสำคัญมากๆนะ แล้วก็การใช้จ่ายผ่านโครงการคนละครึ่งครับต้องทำกับร้านค้าที่เขาร่วมโครงการครับสามารถ จริงๆนะตลอดโครงการคือตั้งแต่ยี่สิบเก้าตุลาหกแปดถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมหกแปดเวลาหกโมงถึงห้าทุ่มนะครับโดยชำระเงินเนี่ยผ่าน เข้าแอปเป๋าตัง G-Wallet โครงการคนละครึ่งพลัสซึ่งในเหล่าในเหล่านี้เนี่ยวิธีการแบบนี้ตรงนี้ที่บอกมีสอนทำหมดแล้วนะครับพิมพ์บอกมาเลยว่าต้องการลงทะเบียนอ่าไม่ให้ลงทะเบียนนะครับต้องการที่จะลงทะเบียนเราสอนไปแล้วจริงๆลงทะเบียนก็มีสอนนะในช่องก็ไปหาดูเผื่อมีเปิดกลุ่มเพิ่มสำหรับใครยังไม่ลงทะเบียน แต่สำคัญคือวิธีการที่คุณจะเติมเงินเข้าแอปเป๋าตัง G-Wallet ทำยังไง นะครับมีสอนพิมพ์บอกมาได้ต้องการรู้วิธีการเติมเงินเข้า G-Wallet หรือวิธีการที่จะใช้สิทธิ์คนละครึ่งทำอย่างไรผมก็มีสอนนะครับ จริงๆมีในช่องเนี่ยถ้าค้นหาเนี่ยมีเยอะมาก มีตัวอย่างไปสแกนใช้จริงด้วยเพราะว่าผมทำคลิปคนละครึ่งเนี่ยทำมาตั้งแต่เฟสหนึ่งนะ ก็คือบอกวิธีการตั้งแต่เฟสหนึ่งถ้าใครดูวิธีการหลักการจะคล้ายๆกันแต่รูปแบบของแอปเขามีการปรับเปลี่ยนไปนิดหน่อย แต่ก็ หลักการจะเหมือนกันสแกนจ่ายอะไรคล้ายๆกันนะครับ ก็ไปดูตรงนั้นก็ได้นะครับ โอเค นี่ก็คือข้อมูลที่มาฝากกับทุกท่านด่วนเลยนะสำหรับตรงนี้เนี่ยต้องบอกกับทุกท่านด้วยว่าต้องรีบแชร์บอกข้อมูลนี้ให้กับเพื่อนๆที่คุณรักด้วยนะครับ ที่เขาได้คนละครึ่งกัน เพราะไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวจะโดนตัดสิทธิ์กันพลาดกันได้นะโอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม